ช่วยด้วย
เย็นพี่ เดี๋ยวผมจะเล่าต่อให้ฟัง
โหลปล่อยเราเถอะ
บอกเขาว่าเดี๋ยวผมมาพี่
เออปล่อยเราเถอะ
บอกเขาบอกว่าให้ใจเย็นๆ
อย่าฆ่าเราเลย
บอกเขาบอกว่าให้ใจเย็นๆ เขาได้ตอบอะไรพี่ปะ
อุ้ยเธออย่าทำเรานะ พวกเราอยู่สามคนค่ะเพื่อนคนหนึ่งออกไปแล้ว
บอกเขารอก่อนเหรอ
เอิ่มเธอจะปล้นพวกเราใช่ไหม
แท้ใจ
โอเคเดี๋ยวเรา
แล้วเขาตอบว่าอะไรอะพี่
ใช่ใช่ ทำไมแต่ว่าเบอร์สาม เบอร์สามเขาบอกว่าให้ชุบอ่ะเธอจะยิงเพื่อนเราไหมอ่ะวิเราจะตายแล้วว่ะ
บอกเขาเถอะเพื่อนเราไปอย่าฆ่าเราเลย
เบอร์สาม เบอร์สามเธอจะมาชุบเราไหม อยู่ข้างล่างข้างหน้าประตู เนี่ยซ้ายตรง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 ซ้าย
ดีครับดีครับ
เบอร์สามอุ้ยเราจะตายแล้วเธอต้อง
ดึงดึงดึงเดี๋ยวเขาตายเดี๋ยว
ดีครับ
มาชุบมาชุบ
เขาตาย
ดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผมพี่ๆที่น่ารักทุกๆคน
มาชุบ
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน
นะครับผม
เก็บปืนเก็บปืน
ปืน โอเค
โอเค
รถใคร
งั้นแหละเก็บปืนเก็บปืนหยุดเก็บปืนเก็บปืน
อุ้ยคนมาปะน่ะคนมาปะ
何？お前はもう死んでいる。
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเราไม่มียาเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครเนี่ย
เจ
เอาอะไรเนี่ย
๊
มันมีคนมา ในบ้าน
ผมบอกแล้วว่าหยุดจึงการปล้นจี้ ไม่อยากตายส่งเงินมา ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ